หนังใหม่มาแล้วสัปดาห์นี้ใครกำลังรอหนังใหม่กันอยู่บ้างคะเมเจอร์มีมาให้ดูทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกันค่ะ เปิดเรื่องแรกด้วย Meg 2 อภิมหาโคตรหลามร่องนรกค่ะ การกลับมาของเจสันสเตแทมนะคะ ที่เคยปราบฉลามยักษ์อย่างเมกะโลดอนมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ งานนี้เขาและทีมนักวิทยาศาสตร์จะกลับมาพร้อมภารกิจครั้งใหม่ที่ใหญ่ แล้วก็มันกว่าเดิมค่ะ การฟาดกับโคตรไอหลามในครั้งนี้จะมีจุดจบอย่างไรนะคะ อย่าลืมมาติดตามกันในวันที่ 2 สิงหาคมนี้นะคะ ต่อกันด้วยเรื่องที่ 2 กับ Kandahar ฝ่าสมรภูมิทรายเดือดค่ะ จะเป็นอย่างไรเมื่อคุณเหลือเวลาชีวิตอยู่เพียงแค่ 30 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ งานนี้พบกับเจอราร์ดบัตเลอร์ในบทเจ้าหน้าที่ CIA ที่ต้องเอาชีวิตรอดตายจากดงข้าศึก หลังจากที่ไปบุกทำลายโรงระเบิดนิวเคลียร์ในอิหร่านนะคะ งานนี้เขาจะรอดจากขุมนรกได้ยังไง ต้องมาติดตามกันได้ในวันที่ 3 สิงหาคมนี้ค่ะ คอหนังแอคชั่นต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ห้ามพลาดนะคะ เรามีนัดกันแล้วนะคะ แล้วเจอกันที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ค่ะ